แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บบ่อืมแซ่บบ่
แสบๆมาเด้อพี่น้องไปกินข้าวแรงกันเด้อบาดนี่กินข้าวแรงตะเวนสีย้ำหนาว
ครับสวัสดีครับพอกันมื้อนี้ได้หยังกินพ่อ
แกงปลากินแรง
แกงปลาบ่
สวัสดีครับ
แกงปลาใส่เห็ดเฟืองมาซั่นครับ
แมน เฮ็ดกินแรงหรอกไว้ไว้ขึ้นมาละ
ใส่อวยมาใส่มันคือไปทางพุ่นอีกปะนี่
เออ ไปไว้มาจังไรจังไรมาก็ได้
อืม วนเวียนอยู่แถวนี้เนาะ
แมนวนเวียนเวียนนี่ละ
ขึ้นมาตะอ่างแล้วว่าซั่น
ลงกินยาน้ำพุ่น
อืม เห็นแตะหัวบ่
เนี่ยเจอตัวมากอกมากอกคุ้มกินยาโดดกินโดดกิน
อืมเดี๋ยวมื้อหน้า
น้ำเลิก
มื้อหน้าพาพี่น้องไปเบิ่ง
<laughs>
ได้แกงเห็ดเฟืองครับ เห็ดเฟืองปลายแปลงมัน สิเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิฮื้อแปลงแล้ว
อ๋อ
นี่ สิฮื้อแปลงแล้วแม่น
ล้างแป้งที่ล้างแป้ง
กับอันปลาปลานิลได้ปลานิลน้อย
หมอฟดก่อน
อืมได้ปลานิลน้อยมาสู่เพิ่นแกง
บวงมาก่อน
ใส่เห็ดเฟืองเข้าไปครับ กับปลานะพ่อ ได้ปลานิลน้อย
โอ้เต็มหม้อพอดี
เต็มหม้อน้อยพอดี
แม่น
ฟดแล้ว ฟดแล้วคราวเดียว
เฮ้ยไฟแห้ง
เต็มหม้อน้อยพอดีครับ
แมน <laughs> เฮ็ดเพื่อพี่น้องกินแรงน้ำนี่แหละ
อืม แกงง่ายๆ สดน้ำแซ่บเลยเด้อ
<laughs>
เอาพุ่น ไล่เขาคอกแล้ว
คอกคอก มาช่วยก่อน
โอ้ซุ่มหน่อยๆย่างใส่เฟืองเลย ย่างหากองเฟืองเลย <laughs> ย่างหากองเฟืองเลยซุ่มหน่อยๆนะ
ลงน้ำไหลเย็นจ่อยๆ เบิ้ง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 กันนะทีกันนะ ทีกันนะทีกันนะ
มานี่เนาะ นี่อันนี้ ลูกหลามูบ่นี่
แมน
ออกหลังมูบ่นี่
หลังเลย
แม่นก้อนสิลงมานี่บ่ น้องหน่อยมูครับ หนาวบ่นี่หนาวบ่ หนาวบ่ แม่พาลงเล่นน้ำหนาวบ่ ครับ อันนี้ก็ขั้วหนึ่งครับ อันนี้อีกก็ขั้วหนึ่ง จุ่มนี่จุ่มไว้รุ่น จุ่มไว้รุ่นกินยาแซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บบ่ อืมแซ่บบ่แซ่บบ่ อืมอืมอืม อันนี้แกงไว้รุ่นครับกินยา
โอ้ สุกคักแล้วเปื่อยแล้วปลา ไว้ใส่ผักอีตูก่อน ลืม
ลืมบ่
ลืมลืมลืม
ลืมผักอีตูบ่ ลืมผักอีตูครับ
ไป
พอดีแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วบาด
ได้แล้วครับ แนวกินแลงเฮาง่ายๆเมนูง่ายๆ
แม่น
เฮ็ดอย่างเดียวบ่เฮ็ดหลาย สมุนกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้ว แซ่บบ่
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องไปกินข้าวแลงกันเด้อบาดนี่กินข้าวแลงตะเวนสีย้ำหนาว
ยามหนาวธรรมดาล่ะ
กินคำบ่ได้มันหนาว
มืดเร็วพร้อมนี่
แม่น
เบิ่งแต่ข้าวเดียว ข้าวเดียวครับเบิ่งเด้อ แต่เว้น มึงยานี่ยังกันอยู่เครื่องฟ้าพุ่นเด้ นั่นมึงนะ
กันว่าคำละคำเขาเด้ยามหนาว
นั่น มึงยายังอยู่พุ่นพันได้โดนเนี่ยครับ ลูกน้องกันเนี่ยอันนั้นขาแนวกิน เบิ่งบรรยากาศครับ ป๊าด ตะเวนตกดินงามๆ
เดี๋ยวเบิ่งครับครับ
อืม ต่างมันกินรสอีน่ะ มันก็จะกิน
เนี่ย
กับอี ท้องเขาบ่ดี ใส่บ่ดี อีนั่นก็บอกลำครับ เป็นยัง
ก็ละหดเลย คันรุ่นนี้ปิ้ง กับตำบักถั่ว
เขาไปติดเบ็ดว่าปลาตุ่ม
อืม
มันถึงมองเขาว่ะ ต้องหาเส้น
มื้อหน้าปิ้งเนาะลองกับตำบักถั่ว ก็ได้